สวัสดีค่ะ มื้อนี้ ยายหน่อยสิพามากินสุกี้เด้อ สุกี้เฮ็ดเอง บ่ได้กินในหม้อบุดๆเด้ยายหน่อยสิ เฮ็ดน้ำเฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้วเราก็มา อันนี้คือกุ้ง กุ้ง กุ้งต้ม ต้มแล้วเรียบร้อยเราก็เอาลงกันเลยเนาะ สิมากินให้เบิ่งมากินนำกันนั่นล่ะ อันนี้ก็คือหอยนางรมหอยนางรมที่เราลวกแล้ว มื้อนี้บ่กินดิบ กินแบบสุขอนาถูกสุขอนามัย มีส่ำนี้ล่ะ บ่ใส่หลายอย่าง แต่ถ้า แต่ถ้าสิกินเส้นยายหน่อยสิกินกับขนมจีน บ่บ่กินวุ้นเส้นเดะ กินต่างบ้านเพิ่นเดะ นี่นี่นี่บัดนี้เราก็สิต้มน้ำเดือดๆแล้วก็มาเทใส่ กินแบบร้อนๆกันเลย แต่ยายหน่อยสิกิน สิกินใน บ่แม่นในหม้อสุกี้จั่งซั้นนะอันนั้นมันใหญ่หลายก็เลยกินจั่งซี้ดีกว่ามันกินง่ายมันบ่ร้อนนำ เดี๋ยวเรามากินกันเลยเนาะ เดี๋ยวสิเอาน้ำน้ำซุปมาใส่ ยายหน่อยเฮ็ดไว้เรียบร้อยละ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อน เตาะเตาะไข่ไว้ท่า ไข่เราสิเอาไข่ไก่ หมู่พวกสิเฮ็ดกินก็เฮ็ดเฮ็ดคือยายหน่อยได้เด้อง่ายๆ คือมันมีน้ำจิ้มแล้ว นะ น้ำจิ้มนี้ มีหมู่เพิ่นเอามาให้ บ่มียี่ห้อดอก เขาเฮ็ดกันเอง เขาเฮ็ด เขาเฮ็ดขาย เฮ็ดขายแล้วเขาเอามาฝาก แต่ว่าตัวนี้ของที่ยายหน่อยกินอยู่ประจำ ยี่ห้อพันท้าย โฆษณาให้ก็ได้ ยายหน่อยบ่เคย เดี๋ยวรอน้ำเดือดเราก็มาเทใส่เลย เทใส่แล้วก็ อันนี้คือน้ำจิ้ม ถ้ามันบ่นัวเราก็จิ้มน้ำจิ้มได้ บึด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  เพราะว่าลูกๆสิกินอยู่เรื่อยก็เลยมีติดไว้ประจำ น้ำจิ้มแล้วก็ต้องมีผักชีโรยหน้า น้ำจิ้มยายหน่อยเฮ็ดสองอย่าง แต่ว่าตัวนี้ใส่ไปในน้ำซุปแล้วเฮาเฮาเฮาจิ้มน้ำจิ้มอย่างเดียวก็ได้ ตัวนี้มันสีเผ็ด กินให้เบิ่งไกลๆเลยมื้อนี้ เบิ่งเด้อบัดนี้สิเทใส่ฟึบไข่มันก็สิสุก มา มาโซยกันเลยบัดนี้ นี่คือน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห อันนี้ก็ผลไม้พะฤาษี มะกล้วย กินกันเลยเนาะ อืม เว้าซื่อๆเถอะ สูตรอันยายหน่อยเฮ็ดนี่ ก็คือจังบ่ได้บ่มีไผเฮ็ดคือ จริงๆยายหน่อยอยากสิเอามือลุยพุ่นเด้เนี่ย อืมแซ่บหลาย ก็สิอยากเอามือจับนะ ย่านมันดีดเข้าตา เล่นผักก่อนเนาะ อืม จริงๆยายหน่อยเฮ็ดตั้งแต่ แกะกุ้งแกะหยังไว้นะ ตั้งแต่ ห้าโมงยังบ่ทันห้าโมงเย็น มื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์ กำลังเฮ็ด กับข้าวเมามันอยู่ คุณสามีคุณประสาน ถือโทรศัพท์แล่นมา แล้วว่า เขาจับได้แล้วคดีน้องชมพู่ พ่อใหญ่อัจฉริยะ เราเปิดเผยแล้วว่าซั่นว่ายายน้อยก็ทิม ทิมอันนี้แล่นไปเบิ่งนำเลา เบิ่งยาวเลยบัดนี้ เฮากำลังอัน เบิ่งแล้วก็มา แต่ว่ากุ้งน่ะแกะไว้แล้ว ใส่มือนี่มันแน่นอนดิ ถ้าใส่ไม้ตะเกียบนี่มันดีดเข้าตา <laughs> เดี๋ยวมันดีดเข้าตาแล้วมันสิกินบ่แซ่บ มาขอยับเข้าใกล้ๆก่อน อันนี้เราก็จิ้มน้ำจิ้มกัน อืม แซ่บแซ่บ มีผักบุ้งลวก สิมีผักบุ้งลวกผักหอมลวก เวลาตอนนี้ก็ สองทุ่มคือเก่า เป็นเวลาส่วนตัวส่วนตัว นี่หอยนางรม ผักหนานี่หลายครับ อืมต้นหอม น้ำมันเนี่ยยายหน่อยก็ใส่น้ำจิ้มเข้าไปละ อืม เจ้าได้เบิ่งอัน ข่าวน้องชมพู่คือข่อยอยู่บ่เนาะ ยายหน่อยติดตามอยู่เบิดมื้อเท่าค่ำ ข่าวล่าสุดนี่ จริงจริงบ่จริงยายหน่อยก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่าเอาตามที่เขาข่าว เอาเบิ่งในโทรศัพท์อ่ะ เขาบอกว่า น้องสดิ้ง ค่ะ น้องมาเล่นนั่นน้อง น้องมากวนเล่นนั่นเกม ก็เลยโมโหก็เลยเฮ็ดให้น้องน้องก็เลยเสียชีวิตแล้วก็ มีผู้ร่วมเอาไปถิ่ม เป็นพ่อเป็นแม่หยังสินะ เจ้าถาเบิ่งมื้ออื่นนั่นพ่อใหญ่อัจฉริยะเลาสิไลฟ์สด เอายอมมาใกล้ๆก่อนนะข้อยจะบ่ได้โลโดคอไปไกล อืม กุ้งก็แซ่บแซ่บ เจ้าเคยเห็นอยู่บ่กินสุกี้แบบข่อยนะ กินสบายสบายสไตล์ยายหน่อย อ่า เบิ่ง <coughs> เบิ่งผลไม้ ผลไม้ผลไม้พระฤาษีอาใหญ่ โอ้ยกำลังกินแซ่บๆกินน้ำเข้าไปเลยอิ่มซ้ำ เฮ็ดได้บัดนี้ ไปสิมากินน้ำข่อยเนาะบัดนี้เนาะ คิดฮอดเด้คิดฮอดหลานเด้ คิดฮอดหลานคิดฮอดแม่ คิดฮอดน้องคิดฮอดหมู่ หมู่สิได้กินหลายอยู่ดอกนะ คิดฮอดหลานที่อยู่บ้านนอกค่ะ พี่บ่เบิดก็บ่เป็นหยังไว้กินรอบดึก อีกตัวหนึ่งสุดท้าย มื้อท้ารุ่น บ่เป็นหยังดอกยายหน่อยเบิ่งแล้วอยากรู้หั้นนะเบิ่งข่าวน้องชมพู่อยากรู้ว่า ไผผิดไผอันนั้นกันแน่นะย้อนกันไปย้อนกันมาคันคนบ่เฮ็ดผิดเราก็สงสารเนาะ ลึกๆแล้วก็สงสารเบิดซุคนล่ะ จะเป็นเวรเป็นกรรมหยังเขาเจ้า หืม อิ่มล่ะ ผักเกือบเบิด เราต้องกินของ เราต้องกินของเปรี้ยวก่อนจึงกินของหวาน เพราะตัวตัวนี้มันสิเปรี้ยวน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ ช่วยชะลอความแก่ ลองเบิ่งเนาะ กินตลอดแหละ กินแล้วก็ กินแล้วก็เว้าเว้าแล้วก็กิน อยากให้หมู่กินนำนะ เรากินของส้มแล้วเราก็มากินของหวานมัน ต้องเบิ่งตาก่อนนะ กินกินแตงโมสิหวานขึ้นหลายกว่าเก่าสองเท่า อันนี้ก็ผลไม้พระฤาษี พระฤาษีอยู่ป่าเนี่ยบ่โอ้ยมีหน่วยเนานำ พระฤาษีอยู่ป่าเนี่ยบ่ได้กินหยังดอก กินแต่มะกล้วยนี่กับมะไฟ คันยามบ่แม่นยามมะไฟแล้วพ่อใหญ่พระฤาษีเราสิกินหยังผมก็คิดอยู่เด้คิดนำเราอยู่ <laughs> คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก็เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นอย่าลืมเด้อวันอาทิตย์เด้อ พ่อใหญ่อัจฉริยะเราสิไลฟ์สดเดี๋ยวเฮาเบิ่งเรา ข้อยเป็นแฟนคลับเรานะ ติดตามไลฟ์สดคดีน้องชมพู่ จักมันสิแม่นจักบ่ดอกได้ยินพอดีเขา ประกาศหน้าก็เลย ยายหน่อยเพิ่นแฮงอัน กำลังอินอยู่กับเรื่องนี้อยู่แล้วนะ แค่นี้ก็เนาะเดี๋ยวจะเบิ่งกันใหม่ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณค่ะนมัสการค่ะ บ๊ายบาย